บริษัทไทยกูลิโกะจำกัดผลิตภัณฑ์ที่ครองใจผู้บริโภคคนไทยมาอย่างยาวนาน หลังจากได้เปิดตัวนม plant-based ภายใต้แบรนด์กูลิโกะอัลมอนด์โคกะมาเพียงปีเศษเท่านั้น กระแสนมอัลมอนด์ยอดขายอันดับหนึ่งในประเทศญี่ปุ่น เจ็ด ปีซ้อนได้พุ่งไต่อันดับได้รับความนิยมท่วมท้น จากผู้บริโภคชาวไทย ตอบโจทย์กลุ่มเป้าหมายและคนรักสุขภาพตัวจริง ดื่มได้ทุกวันดื่มง่ายทุกเวลา อุดมด้วยสารอาหารสูงดีต่อสุขภาพและความงามค่ะ ล่าสุดเพื่อปลุกกระแสในตลาดเครื่องดื่มนม plant-based กูลิโกะได้จัดงานกูลิโกะอัลมอนด์โคกะ Mix Three Nut Discover Goodness Every Day โดยเปิดตัวสินค้ารสชาติใหม่ Mix Three Nut กูลิโกะอัลมอนด์โคกะ Mix Three Nut ค่ะ เจ้าแรกเจ้าเดียวและเป็นที่แรกในภูมิภาคอาเซียน ด้วยจุดเด่นรสชาติกลมกล่อม ความหอมอโรมาจากถั่ว สาม ชนิดอัลมอนด์วอลนัทและเฮเซลนัท และมีสาวใหม่ดาวิกาโฮเน่นั่งแท่นพรีเซนเตอร์เป็นปีที่ สอง ติดต่อกันด้วยค่ะ
สวัสดีครับครับก่อนอื่นก่อนจะพูดถึงงานวันนี้ขออนุญาตกล่าวย้อนนิดนึงนะครับ ปีนี้เป็นปีที่ สอง ที่เรานำเอาผลิตภัณฑ์กูลิโกะอัลมอนด์โคกะมาจำหน่ายที่ประเทศไทยนะครับ ต้องขอบคุณผู้บริโภคชาวไทยเป็นอย่างยิ่งที่ หนึ่ง ปีที่ผ่านมาเนี่ยให้การตอบรับเป็นอย่างดีนะครับ เดิมเรามีอยู่แค่ สาม รสชาตินะครับ ก็คือตัวที่ไม่ใส่น้ำตาลนะครับ ตัวที่เป็น original ก็คือมีน้ำตาลนิดนึงนะครับ กับตัวที่เป็นรสช็อกโกแลต ปีนี้เราตัดสินใจหลังจากที่ผู้บริโภคให้การตอบรับเป็นอย่างดีนะฮะ launch ตัวที่ สี่ ซึ่งเป็นตัวพรีเมียมของเราขึ้นมานะครับ ชื่อว่า กูลิโกะอัลมอนด์โคกะ Mix Three Nuts นะครับ ซึ่งนอกเหนือจากถั่วอัลมอนด์เองแล้วเนี่ยเราก็มีการเพิ่มถั่ววอลนัทแล้วก็ตัวเฮเซลนัทเข้ามาด้วยนะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าผู้บริโภคจะจะชื่นชอบนะครับกับรสชาติใหม่ของเรา ก็ถือโอกาสมาเปิดตัวที่ Central World วันนี้ครับ ผมว่าคุณใหม่
ยังไม่ได้พูดเลยค่ะลูก
คุณใหม่เป็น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 คนรุ่นใหม่นะครับ ที่มีบุคลิกที่มีcharacter ที่ตรงกับสิ่งที่เรามองหาในเรื่องของการ represent brand นะครับ ซึ่งผมว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ๆ ที่เราเอ่อให้คุณใหม่ส่งข้อความต่อไปถึงผู้บริโภคแทนเรานะครับ ว่าทำไมอัลมอนด์โคกะมีคุณสมบัติที่ดียังไงนะครับ ผู้บริโภคควรจะดื่มเพราะอะไรนะครับ แล้วก็ที่ผ่านมาหนึ่งปี ผมคิดว่าผู้บริโภคก็ให้การตอบรับกับคุณใหม่ซึ่งเป็นพรีเซนเตอร์ของเราเป็นอย่างดีนะครับ ปีนี้เราก็อยากจะให้คุณใหม่ช่วยทำหน้าที่นี้ต่อ
ได้เลยค่ะ Mix Three Nuts นะคะ
นะครับ
เป็นเป็นรสชาติใหม่ทำหน้าที่ต่อเลยทันที
อ่าปีที่สองของเราเป็นยังไงบ้างกับความไว้วางใจ
อ่า ก็ต้องขอบคุณมากค่ะ เพราะว่าใหม่ใหม่เชื่อว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะได้ทำงานอย่างต่อเนื่องปีหนึ่งปีที่สองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ขอบคุณที่ให้เกียรติแล้วก็แบบให้โอกาสนี้ด้วยค่ะ แล้วก็อยากให้ทุกคนลองเปิดเปิดใจแล้วลองคือเป็นอันดับหนึ่งอยู่แล้ว ก็อยากให้เมืองไทยเนี่ยทานกันเยอะๆค่ะ แล้วก็มีรสชาติใหม่เป็น Mix Three Nuts นะคะ มีถั่วถึง สาม อย่าง เรียกได้ว่าเป็น superfood เลยค่ะ ก็ขอฝากด้วยนะคะกับอัลมอนด์กูลิโกะอัลมอนด์โคกะ Mix Three Nuts ค่ะ
อื
อืม
มาลองได้เลยค่ะใหม่เชื่อว่าที่ที่ shelf ต้องมีให้ลองรสชาติกันก่อนอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ด้วยรสชาติด้วยกลิ่นเนี่ยอย่างที่พี่บอกมีกลิ่นอโรมานะคะทำให้แบบว่ากินได้ง่ายมากขึ้นและที่สำคัญคุณประโยชน์เยอะมากๆค่ะ
เยอะแยะมากเลยครับ อย่างยกตัวอย่างคืออย่างที่ทำมาในงานนี้ก็คือในเรื่องของการเอามา mix กับเครื่องดื่มอื่นๆนะครับ ในงานก็จะมีทั้งตัวที่เป็นอะโวคาโดที่เป็นปั่นกับกล้วย ที่เราแจกให้ทางนักข่าวทานนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ mixed berry ที่เอามาปั่นนะครับ นอกเหนือจากนั้นลูกค้าเราเอาไปนำเป็นเป็นส่วนผสมของการอบขนมปังนะครับ ก็จะใช้แทนนมในการอบขนมปังได้เหมือนกัน แล้วก็ยังมีเมนูอื่นๆอีกมากมายนะครับ บางท่านที่ชื่นชอบในการทานซีเรียลตอนเช้านะครับ แทนที่จะ mix กับนมก็ mix กับตัวอัลมอนด์โคกะได้เหมือนกัน อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างนะครับ
ค่ะ อย่างที่เกริ่นไปนะคะ ก็คือ Mixed Three Nut มีคุณสมบัติเอ่ออันดับแรกเลยนะคะ ก็คือวิตามิน อี สูงนะคะถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งเอ่อเพียงพอต่อปริมาณที่ร่างกายต้องการ หนึ่ง วันนะคะ แล้วก็ High Fiber นะคะ ช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายนะคะ แล้วก็รวมถึงเอ่อ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ คอเลสเตอรอลนะคะ ฉะนั้นก็ค่อนข้างครบคุณประโยชน์นะคะ ที่ดีต่อสุขภาพร่างกายนะคะ แล้วก็สามารถบำรุงในเรื่องของเอ่อผิวพรรณความงามต่างๆด้วยค่ะ
ครบจบในกล่องเดียว
ครบจบในกล่องเดียวค่ะ อยากให้ทุกคนลองลองชิมนะคะ อย่างที่น้องใหม่พูดนะคะ รสชาติก็ค่อนข้างกลมกล่อมหอมอโรมาค่ะ
ก็ขอฝากกูลิโกะอัลมอนด์โคกะนะคะ Mix Three Nuts นะคะ เป็นรสชาติใหม่ที่นำเข้ามาแล้วค่ะ แล้วก็ก็คุณสมบัติอย่างที่บอกว่าดีมากๆ อยากให้ทุกคนลองชิมกันนะคะฝากด้วยค่ะ